หนุ่มสุดช้ำแฝดพี่แต่งงานกับแฟนเก่า เมื่อมีชายหนุ่มรายหนึ่งวัย 21 ปี ซึ่งเรื่องราวของเขากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก ภายหลังจากเขาได้ออกมาเปิดเผย ว่าพี่ชายฝาแฝดของเขากำลังจะแต่งงานกับแฟนเก่าของเขา แถมยังมาขอให้เขาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคนสำคัญ งานนี้ก็ทำเอาเขาสุดปวดร้าวจะทำใจอย่างไรไหว โดยชายหนุ่มคนนี้เผยว่าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนั้นเขาอายุ 16 ปี ได้คบหากับหญิงสาวรายหนึ่งอย่างจริงจัง อยู่ด้วยกันมานานถึง 2 ปี จนถึงอายุ 18 ตอนเข้ามหาวิทยาลัย ฝ่ายชายต้องไปเรียนต่อที่ต่างเมือง ขณะที่ฝ่ายหญิงยังคงอยู่ที่เดิม ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเลิกลากันไป และวันเวลาผ่านไปกระทั่งวันที่ชายหนุ่มเดินทางกลับมาที่บ้าน ก็ได้ทราบข่าวว่าพี่ชายฝาแฝดของเขามีแฟนแล้ว คบกันมานานกว่า 6 เดือน แต่ที่ทำให้เขาทั้งอึ้งและช็อกสุดๆ คือแฟนสาวของพี่ชาย คือแฟนเก่าของเขานั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นทั้งสองยังหมั้นและเตรียมที่จะแต่งงานกันด้วย โดยพี่ชายฝาแฝดของชายหนุ่มเอ่ยปากขอให้เขามาช่วยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ในงานพิธีวิวาห์และแน่นอนว่าเขาปฏิเสธไปในทันที ในตอนแรกเขารู้สึกโกรธพี่ชาย แต่หลังจากได้สงบสติอารมณ์พูดคุยปรับความเข้าใจกัน ก็ตกลงกันได้ว่าพวกเขาจะไม่ข้ามเส้นยุ่งเกี่ยวกัน เขาตกลงกับพี่ชายว่าความสัมพันธ์พี่น้องระหว่างพวกเขาจะเหมือนเดิม หากพี่ชายไม่พูดอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น ภายหลังจากเรื่องราวของเขาถูกแชร์ไปในโซเชียลมีเดียก็เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากมาย